เข้าสู่ช่วงทันโลกเศรษฐกิจค่ะ เราผ่านพ้นเรื่องของการเลือกตั้งมาได้ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีนะคะ แต่ว่าช่วงก่อนการเลือกตั้งเนี่ยหลายท่านคงยังจำได้ว่าเราจะเห็นข่าวเรื่องของนักลงทุนต่างชาติ ไม่ว่าจะมาลงทุนในตลาดหุ้น หรือว่านักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนในภาคเศรษฐกิจที่แท้จริงพากันแสดงความกังวลใจค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเสถียรภาพทางการเมืองหลังการเลือกตั้งนะคะ ว่าจะเป็นยังไง มาถึงวันนี้เราได้เห็นหน้าตาของรัฐบาลแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังมองไปข้างหน้ากำลังรอว่าต่างชาตินั้นจะเข้ามาเอาเงินเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเมื่อไหร่ วันนี้เราจะไปฟังเรื่องเทคนิคเคล็ดลับต่างๆของทางทีมเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยค่ะว่ามีแนวความคิดแล้วก็วิธีการทำนั้นอย่างไรบ้างค่ะ ช่วงทันโลกเศรษฐกิจ ร่วมสนับสนุนโดย ตู้เย็น Fisher and Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นได้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา จี เอ็ม นิตยสารสำหรับผู้ชายที่มียอดผู้อ่านสูงสุดตลอด ยี่สิบห้า ปี ครบเครื่องเรื่องที่ผู้ชายต้องรู้ พบกันทุกเดือนที่แผงนิตยสารใกล้บ้านคุณ
นักลงทุนต่างชาติมีความกังวลเกี่ยวกับการเมืองไทยมาโดยตลอด จึงได้มีการชะลอตัวในเรื่องของการลงทุนในประเทศไทย แต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาการเลือกตั้งก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว โดยผลการเลือกตั้งปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ โดยได้รับคะแนนเสียงอย่างท่วมท้น สองร้อยหกสิบห้า เสียง ซึ่งปรากฏการณ์ครั้งนี้จึงช่วยสร้างความมั่นใจ และสามารถดึงดูดให้นักลงทุนหันกลับมาเดินหน้าการลงทุนในประเทศไทยต่อไปสำหรับรัฐบาลชุดใหม่นี้จะมุ่งเน้นการฟื้นฟูแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องของประชาชน รวมถึงการแก้ไขปัญหาวิกฤตความขัดแย้งของคนในประเทศเป็นหลัก โดยดร.สุชาติ ธาดาธำรงเวช หัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงการเตรียมแผนการด้านเศรษฐกิจ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนว่าจะเร่งดำเนินการภายใน หก เดือน
และจากที่อาจารย์บอกว่าภายใน สามถึงหก เดือนนะคะ จะเรียกความเชื่อมั่น แล้วก็นักลงทุนจากต่างชาติให้กลับเข้ามาเมืองไทยได้นโยบายของทางพรรคนะคะ จะดำเนินไปในทิศทางไหนคะในการที่จะเอาเงินจากต่างชาติเข้ามาทางด้านเศรษฐกิจ
คือโครงการพัฒนาเกือบทั้งหมดที่เราพูดเนี่ย กั้นเขื่อนปากแม่น้ำก็ดีรถไฟฟ้า ในกรุงเทพสิบเส้นทางก็ดีรถไฟความเร็วสูงรถไฟรางคู่ โครงการสะพานเศรษฐกิจในภาคใต้โครงการเชื่อมลุ่มน้ำยี่สิบห้าแห่งทั่วประเทศเนี่ยเป็นโครงการที่ใช้งบประมาณน้อยมากเพราะว่าเป็นโครงการที่มันคืนทุนในตัวมันเองใช่ไหมครับอย่างเช่นโครงการสร้างเขื่อนกั้นปากอ่าวไทยเนี่ยทำแล้วก็จะได้กำไรมากมายเลยนะเพราะว่าค่าเพิ่มพื้นที่ใหม่เนี่ยมันตารางวาละ
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน บาทซึ่งนั้นเป็นที่ของรัฐหมดนะฮะ
ค่ะ
ขนาดพื้นที่ใหม่เนี่ยมันครึ่งหนึ่งของประเทศสิงคโปร์สามร้อยตารางกิโลเมตรครึ่งหนึ่งเราก็จะทำเป็นเมืองไอทีเมืองทันสมัยนะครับอีกครึ่งหนึ่งเราก็จะขายภาคเอกชนไป ให้ทำสถานที่ที่มันดูแล้วมันมีค่าเขาขายได้อะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> นี่ก็เป็นตัวอย่างนะฮะแล้วมันก็จะมีเงินเหลือจำนวนมากเลยมาพัฒนารถไฟฟ้าสิบเส้น พัฒนาลุ่มน้ำยี่สิบห้าแห่ง นะครับ Southern Seaboard ก็เช่นเดียวกันมันทำแล้วมันได้สตังค์นะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะเห็นได้ว่าเราจะสร้างงานเฉพาะโครงการเขื่อน กั้นปากอ่าวไทยเนี่ย แสนคน
อืม
นะครับแรงงานที่มีฝีมือที่ได้เงินเยอะๆด้วย
ค่ะ
ทีนี้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมาทำให้ ชาติเนี่ยเจริญเติบโตคนก็จะมองชาติเราใหม่แล้วฮะชาติเจริญแล้วเราก็จะแบ่งเงินที่ได้จากส่วนของการพัฒนาผ่านระบบภาษีเนี่ยนะมาเพิ่มกองทุนหมู่บ้านมาเพิ่มเงิน เอส เอ็ม แอล มาให้ผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ
ค่ะ
มาให้อสมอพปลมากระจายในแง่ของการเพิ่มค่าแรงเพิ่มรายได้ขั้นต่ำของ นักศึกษาที่จบปริญญาตรีเข้าทำงานใหม่อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้คนในชาติเนี่ยมีฐานะความมีอยู่ดีขึ้นคือผมถือว่าคนจนในสายตาผมเนี่ยมีเกือบหกสิบล้านคนนะคือเราจะไปพูดแบบนักวิชาการไม่ได้บอกคนจนมีแค่หกล้านคน
อ๋อ
ผมก็ไปถามเขาว่าคือคือใครบอกคือคนที่มีรายได้เดือนละพัน
อืม
ถ้าเกินพันบาทถือว่าไม่จนละไม่ต้องไปดูแล
อ๋อ
<laughs> ผมมองว่าแม้กระทั่งคนที่เงินเดือนสักสองหมื่นสามหมื่นก็ไม่ใช่คนมีฐานะนะฮะยังปากกัดตีนถีบอยู่นะฮะเพราะนั้นเราจะต้องยกระดับคนเหล่านี้ขึ้นมาหลังจากเราพัฒนานี้เนี่ยเราก็จะมีชนชั้นกลางขึ้นมาเยอะเลยก็จะมีอำนาจซื้อของที่เขาผลิตอยู่
อืม
วันนี้กรรมกรรายได้สองร้อยสิบบาทเนี่ยเขาไม่มีปัญญาซื้อของที่เขาผลิตนะแต่ถ้าเราทำอย่างนี้ล่ะเขามีปัญญาที่ซื้อของที่เขาทำ
อืม
ตอนนี้ท่านที่เป็นเจ้าของโรงงานทั้งหลายลองคิดดูนะฮะยอดขายมันจะเพิ่มขึ้นสามเท่าสี่เท่า อันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรใหม่มันเรื่องของประวัติศาสตร์การพัฒนาประเทศของญี่ปุ่น
หมายถึงพรรคเพื่อไทยก็จะเอาเงินกำไรจากโปรเจกต์ใหญ่ๆแล้วก็มาอัดฉีดในระบบเศรษฐกิจนะคะนั่นหมายถึงว่าเมื่อไหร่ที่มันมันจะใช้เวลานานแค่ไหนจากที่จะได้กำไรจากโปรเจกต์เหล่านี้แล้วก็ลงมาถึงประชาชนคนไทย
ภายในภายในหกเดือนข้างหน้าเนี่ยเมื่อค่าแรงขึ้นจากสองร้อยสิบบาทเป็นสามร้อยบาท เงินเดือนที่จบปริญญาตรีขึ้นจาก เจ็ดแปดพัน เป็น เป็น หมื่นห้าพัน ราคาสินค้าเกษตรทุกชนิดขึ้น อำนาจซื้อของคนจนก็จะเพิ่มขึ้นแล้ว เศรษฐกิจของผมเนี่ยแทนที่จะโต สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะโต หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คือความโตมันต่างกัน เพราะนั้นขนาดภายในเศรษฐกิจจะขยายนี่ยังไม่ได้ทำโครงการเมกะโปรเจกต์อะไรเลยนะแล้วก็อุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ยที่เคยผลิตส่งออกอย่างเดียวเพราะคนไทยไม่มีตังค์ซื้อคนไทยก็จะเริ่มซื้อของท่านทั้งหลายกำไรต่อหน่วยอาจจะลดลงแต่จำนวนยอดผลผลิตเพิ่มเพิ่มขึ้น สามสี่ เท่าตัวราคาสินค้าเกษตรที่เราจะไป รับจำนำหลายๆตัวเนี่ยดีกว่าประกันรายได้แน่นอนนะครับทุกคนเอาข้าวมาขายผมได้เลยระบบจำนำเนี่ยนะครับ หมื่นห้าพัน ขายได้เกิน หมื่นห้าพัน ก็ขายไปก่อนไปทำข้าวก็บัตร credit card เกษตรกร เอาไปซื้อปุ๋ยซื้อยาก่อนนะครับแล้วก็ไม่ไม่ต้องตกเขียวเดิมเนี่ยจะต้องไปเป็นหนี้เป็นสินเอาปุ๋ยเอายาจากนายทุนท้องถิ่นแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยแพงๆอันนี้เอาบัตร credit card วางแล้วก็ได้ปุ๋ยได้ยาในอัตราส่วนลดด้วยผมก็จะเอาลด สิบเปอร์เซ็นต์ มีบัตรเครดิตเงี้ยนะครับเสร็จแล้วดอกเบี้ยในรอบหกเดือนก็ไม่ต้องจ่ายเสร็จแล้วในบัตรนี้จะจดทะเบียนว่าเกษตรกรทำนาอยู่ที่ไหนโกหกไม่ได้ฮะ
อ๋อ
พอถึงเวลาก็ต้องเอาข้าวจำนวนประมาณนั้นมาขายไปซื้อข้าวเวียดนามมาผสมไม่ได้มันก็เป็นระบบบัตรเครดิตปกติเนี่ยที่คนจนควรจะมีนานแล้วนะฮะทุกคนในประเทศพัฒนามีหมดทีนี้พ่อค้าแม่ค้าไม่ต้องตกใจนะฮะอีกหน่อยก็จะให้บัตรเครดิตพ่อค้าแม่แม่ค้าและเสริมว่าอันนี้เป็นบัตรเครดิตพลังงาน นะครับบัตรนี้ก็ ให้ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนขับมอเตอร์ไซค์ขับแท็กซี่ขับรถรับจ้างเนี่ยไม่ต้องไปกู้เข้ามาเติมน้ำมันอย่างเงี้ยนะฮะเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้พอทำอันนี้ครบวงจรเนี่ยนะฮะเราก็จะจะทำให้ พี่น้องเกษตรกร สามารถขายข้าวได้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปหมดเลยบางคนที่อยากไม่ไม่มาขายเราก็ไม่เป็นไรเป็นว่าเขาขายได้แล้วเขาก็บอกโอ้แล้วขายข้าวแล้วเงินเอาโรงสีก็ต้องซื้อเท่านี้
ค่ะ
ผู้ส่งออกก็ต้องซื้อราคาขึ้นไปอย่างนี้กลายเป็นว่าเราเนี่ยเอาข้าวจำนวนหนึ่งมาเก็บไว้ ให้มัน เหลือน้อยลงในโลกคือเราส่งข้าวออกครึ่งหนึ่งของโลกนะฮะข้าวส่งออกก็ประมาณสักยี่สิบกว่าล้านตันเนี่ยเราส่งตั้งแปดถึงเก้าล้านตันแล้วนะฮะเราเราก็จะขึ้นราคาข้าวไปทั่วโลกก็จะกินข้าวแพงขึ้นไอ้ราคาที่แพงขึ้นเนี่ยก็มาให้ชาวไร่ชาวนาคือถ้าผมผลักดันราคาข้าวโลกได้จากวันนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบเองนะเพราะไปกดราคากันนะฮะเป็นประมาณสักเจ็ดร้อยเหรียญนะฮะข้าวเปลือกเกวียนละ หมื่นห้าพัน เลยฮะแล้วข้าวถุงอ่ะข้าวถุงอ่ะกิโลละยี่สิบสี่บาทนะฮะมันก็เท่าๆวันนี้ไอ้ที่วันนี้ข้าวถุงมันแพงเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีระบบที่ไม่เคยแข่งขันนะนะฮะตอนนี้เราก็จะจัดการกิจการเหล่านี้เราก็จะมีองค์กรที่มีมีเกียรติยศศักดิ์ศรีมาบริหารจัดการอันนี้บริหารแบบเอ่อแบบ มืออาชีพแบบนะครับซึ่งมันมีหลายองค์กรของรัฐนะที่ทำอันอย่างนี้ได้นะครับ